รู้แล้วครับทำไม ดอกกัดผมแกะไม่คมตามเทปที่ผมเขียนไว้ คืออันนี้ผมอัดไว้เลยอัดไว้ดูของผมด้วย วิดีโอไหนผมอัดมั่วไม่มีสาระกราบขอโทษนะ ผมก็รู้สึกผิด จะมาดูที่เราเคยทำป้ายเนี้ยไว้อะ แม่งทำยังไงวะ โอ้ไปไล่ดูอะไรของตัวเองไร้สาระที่ไปไง ไม่ค่อยมีสาระเลย โอเค อันนี้ผมอัดสาระแล้ว เดี๋ยวอะไรโน้ตเลย ข้อก่อนต้องข้อปึ๊บ เลขเก้า เอาเลขเก้าที่เราเขียนมาแล้วก็ แล้วก็กดตัว อันนี้เป็นกดตัว N กดตัว N ให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็กดตัว B ปุ๊บ เพื่อเอาวัตถุเข้าไป เอาเส้นเข้าไป เนี่ยไปที่เส้นเนี่ย ดึงเส้นเข้าไป หาวัตถุ ดึงเส้นเข้าไปหาวัตถุ ถ้าเส้นมันหมดก็กด B กด B B ไม่มาวะ B B ไม่มา ต้องเส้นสีดำมันต้องไปที่เส้นสีดำ B N B B ไม่มา อะไรวะไม่มา ไม่มาละ เนี่ยก็เส้นมา ผนวก B อืมเจอเส้นนี้มา ใกล้กัน เนี่ยประมาณเนี้ย ไปเขียนอย่างที่แล้วที่ผมว่าทูพาร์ทมันได้แต่ว่าเป็นงานง่ายๆอะ ถ้าเกิดละเอียดต้องใช้วิธีนี้ ใช้ตัวนี้ครอบ แล้วก็กด ตัว N กับตัว B ที่เส้นมันก็จะให้เนี่ย มันก็จะ ให้วัตถุเรามา ต้องเป็น ต้องเป็นจุดๆไข่ปลาเนี่ยมันถึงจะให้จุดมาไปที่จุดไข่ปลา เนี่ยลองลองหัดลองหัดเลื่อนดูนะต่อเป็นครอบวัตถุได้คมเลย เดี๋ยวเรา โอ้โหแบบเป็นเลขเก้ายังสวยเลยเขียนแม่งซีมูเลตมาเป็นเลขาคณิตโอ้โหเราปวดหัวเลย ว่าแล้วมันทำไมแปลกๆครั้งที่แล้วทำแม่งมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า โอ้ใช้หลายโปรแกรมจัดผมก็ปวดแหก นี่พูดภาษาอังกฤษเลยนะ โอ้โหไม่เป็น อะไรเลยเดี๋ยวผมต้องครอบตัวหนังสือให้ใหญ่กว่านี้ เอาให้มันเป็นวงกลมไว้แล้วค่อยบีบเข้ามา เนี่ยประมาณนี้เอาวิธีนี้ไปครอบตัวหนังสือแล้วก็สั่ง แล้วก็สั่ง อะไรอะ ทูพาร์ท แบบที่ผมบอกนะ เส้นจะคมเลย อันทูพาร์ทก็ถูกแล้วแต่จะยุ่งยากตรงเนี้ยโอเคครับ การครอบเส้นแบบยุ่งยากแล้วกันแต่เส้นได้สวย <laughs> เขาเรียกอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใน YouTube อันไหนไม่ดีผมจะเขียนเก่าเก่าเก่าไว้บางครั้งมีลูกศิษย์ผมติดอยู่ใน YouTube ด้วย อยากจะลบเหมือนกันไหมมาดู ไม่มีสาระอะไรเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวออกไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวครอบ ก่อนนะ ครอบเสร็จนะผมไม่ได้แก่วันนี้เสียงดัง เหมือนมาทวน ArtCam เลยผม โอเคครับไปแล้วครับ